มึงหยุดมึงจะเอาเงินไปไหน มึงจะไปเล่นพนันกินเหล้าใช่ไหมแล้วจะเอาเงินที่ไหนให้ลูกเรียน
เรื่องของกู
อะแล้วทำไมอะ
เอาเธอมานี่มานี่มานี่
มีอะไรครับอาจารย์
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย มาโรงเรียนป่านเนี้ย
กี่โมงผมก็ไม่รู้ครับอาจารย์ปกติผมว่าเวลานี้ครับ
นี่เก้าโมงครึ่งแล้วนะ แล้วนี่กลิ่นตัวหึ่งไปเลยสูบบุหรี่มาใช่ไหมเนี่ยมาให้ฉันค้นกระเป๋าเดี๋ยวนี้มานะ
โอ้ยผมไม่ได้สูบอาจารย์ อาจารย์
มันนี่ค่ะว่ามันนี่นะเพราะว่า
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับนี่มันของส่วนตัวของผมนะครับ
ขอโทษนะครับ
ว่าไงคะ
ผอเรียกพบครับผมผมมีผมจัดการ
ฝากไว้ก่อนนะ
มึงมานี่เลย เฮ้ยมันนี่ เฮ้ยมึงสูบบุหรี่อีกแล้ววะ
เฮ้ย เรื่องของกูมึงยุ่งอะไรวะ
เฮ้ย กูเป็นห่วงนะเว้ย
ไม่ต้องเป็นห่วงกูกูดูแลตัวเองได้
มาร์คไอโอมไปไหนอะ ไม่รู้ดิ เอ้า อ้าวมาอยู่นี่เหรอ
ว่าไงมึง
เออ เฮ้ย ยังไม่เลิกสูบบุหรี่นี่อีกเหรอ เลิกเถอะ
กูแม่งเครียดอะมึง ครอบครัวกูแม่งมีปัญหา ไหนจะเรื่องการเรียนอีก กูแม่งเรียนไม่รู้เรื่องเลยมึง
เฮ้ย โรงเรียนเราอะกิจกรรมดีๆอะมีเยอะแยะ ดีกว่ามานั่งสูบบุหรี่นี่อีก กิจกรรมของเรานะ มีทั้งเล่นกีฬา เซิร์ฟสเก็ต บาส โห วงโยก็มี เต้นก็มีนะเว้ย เฮ้ย ลองมาลองมาทำกิจกรรมพวกนี้ดูดิ โรงเรียนเราอะพร้อม support นายเสมอนะ
มันจะช่วยได้จริงเหรอมึงห้อยบุหรี่ใบเนี่ยมันก็ช่วยกูได้จริงๆนะมึง
เฮ้ย ไม่ลองก็ไม่รู้ ไปหากิจกรรมดีๆทำเผื่อนายจะเลิกบุหรี่บ้านี่ได้ไง ไป